แค่เธอให้โอกาสสำหรับไอคนอย่างฉันจะสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนั้น
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดีเป็นเธอที่มีทุกครั้งที่สบ
ครับ Official
เติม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  โอ้ย เอ้ยใช้ยากเอ้ยใช้ยากจังเลย เออค่อยชั่วหน่อย จะต้องปลุกนักเรียนมาทำเอ้ยเสร็จไวจังอ่ะเฮ้ยโหยังไม่ทันได้พูด โอเค
เฮ้ยเกือบขวานโอ้โหจานอะไรเนี่ยสะดุ้งหมดเลย
กินข้าวไปปลุกคนอื่นด้วยเดี๋ยว
กินข้าวอะไรอย่างคือกินข้าวกินข้าวอ๋อกินข้าว
ไปปลุกตรงนู้นหน่อยเอ้ยตื่น
ตื่นครับตื่นครับตื่นแทนตื่นเร็วเอ็ก ไอ้นนท์ตื่นแตนซอสตื่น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 กินข้าวกินข้าวกินข้าวอาจารย์บอกกินข้าว
ไม่ตื่นได้ไหมฮะ
ตื่นเร็วตื่นตื่นมากินข้าวก่อนเร็ว
ดีมเดี๋ยวเอาไปแบ่งเอาไปแบ่ง
ได้ฮะ
เอาไปแบ่งตรงนู้นเอาไปแบ่ง
ใครอยากกินมัน
ในนี้นะ
ฝรั่งเอาไปหนึ่งชิ้นใครอยากกินมันอีกไหม
ผมกินมันผมกินมัน
หนูไหนวะหนูตัวใหญ่จังอ่ะ
ผม
หนูตัวใหญ่ มีใครเอามันอีกไหม
ผมครับ
โอเคขนมปัง
ขอน้ำปัง
เอาไป
กิน
อะไรนะ
ขอด้วย
ฮะ
ขอด้วย
อ๋อไม่ได้ยินโทษ
หนูขอขนมปัง
ได้ เดี๋ยวนี้เล่นตลกนะเนี่ยสถานการณ์อย่างนี้
ไม่อยากให้เครียดกันไง
มีใครเอาขนมปังอีกไหมเหลืออีก3
ผมขอก็ได้
โอ้โหไม่อิ่มด้วย อ่ะ
พอดีผมใช้แรงเยอะโทษที
ใครอีกไหม
ไม่มี
อ่ะเอาไปไม่ต้องมอง ยืนแยกกันทำไม ปกติอยู่ด้วยกันไม่เป็นไร มานั่งกิน แล้วเดี๋ยวค่อยนึกว่าจะทำอะไรยังไง
เรื่อง
พูดอะไรไม่ได้ยินเลยพูดเบาๆทำไมพูดก็พูดปกติดิ
หนูบอกว่าเรื่องคืนก่อนอ่ะหนูขอโทษนะ
ก็ผ่านไปแล้วเมื่อกี้ก็ยังคุยเล่นๆอยู่เลยไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้ว เนาะ
หนูแค่รู้สึกผิดอะที่แบบวันนั้นไปวีนใส่พี่แบบนั้นอะ
ก็ช่างมันไงหรืออยากจะทะเลาะอีกอะฮะ
หนูไม่ได้อยากทะเลาะ
ไปนั่งไป
อะไรพี่กันเลยขึ้น
ไปนั่งตรงนู้น
นั่งตรงนี้ไม่ได้เหรออยากนั่งข้างพี่เบลอ่ะ
เออแล้วเบลเป็นไร เบล
อ้าว
เป็นไร
ว่าไงพี่
เป็นไร
อ่าคิดถึงป้านิดหน่อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เขาเป็นยังไงบ้างอะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้อะ
ก็อย่างที่พี่บอกไปแหละ ถ้า อะไรนะที่พี่บอกไปว่าอะไรนะ ถ้าคิดในแง่ดีเขาก็ยังรอดไปอยู่อีกเมืองนึง แล้วคิดในแง่ลบก็คือเหมือนพวกนั้นไปแล้ว
อืม แต่หนูคิด ว่าเขารอดแหละเขารอดหนูเชื่ออย่างนั้น
ทหารเก่าเลยนะ
อืม
เออเห็นไหมเอาน้ำให้กินไป
หนูมีแล้วพี่หนูมีแต่ตอนที่ไปนะ
เออกินไปเลยกินไปเลย
เนี่ยพี่เก็บไว้ก็ได้
ว่าไงน้อง
ขนมปังเพิ่มไหม
ได้
ไม่อิ่มอ่ะ
จะ
ไม่ใช่มันอิ่มแต่
แต่
ผมก็มีของผมอยู่แล้ว
เอาเลย
ไอของนะสา
เอาเนื้อไหมครับ
เอาครับขอเนื้อด้วยครับ
โอเคครับ
จะได้มายำเล่นครับผม
เออ นั่งกิน
เออ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ว่าแต่ โหควันมันเยอะชิบหายเลย
อาจารย์พี่ๆน้องๆทุกคนครับ
ฮะ
ว่าไง
ผมมีคำถามอะ
ว่าไง
ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย คิดว่าตอนนี้ พวกเราจะทำอะไรกันอยู่อะ
เราน่าจะไปเที่ยวทะเลกับป๊า
โอ้ของอาจารย์ก็คงต้องอยู่โรงเรียนน่ะรอซ่อมศูนย์ให้กันพวกนักเรียนนี่แหละ
หนูน่าจะนอนไปวันๆนะพี่
โอ้
ส่วนผมก็คงจะเล่นเกมทั้งวันนะครับ
ผมก็น่าจะไปต่างจังหวัดกับครอบครัวแล้วพี่
หนูก็คงต้อง เตรียมติวสอบอะแหละ
อ้าวพี่ดีมแล้วของพี่อะ
น่าจะเปิดร้านพิซซ่าขายอะ
โอ้เอาจริงดิ
ใช่แล้วอาจารย์พี่ดีมจะทำไปเรียนไป
เฮ้ยนี่สรุปไม่จบใช่ปะ
อะไรวะนั่น
เออไม่จบจะทำไมวะ
เฮ้ยทุกคนไปดูดิ
อะไรวะพี่
อะไรวะ
พี่แม่ไม่คิดจะฟังน้องเลยอ่ะ
อะไรวะลูกพี่
ไม่ฟังก็จะทำไมอ่ะ
นักเรียนใจเย็นก่อน
ไม่เย็นแล้วอาจารย์มาหลายรอบแล้ว
เออ อะไรอะรอบอะอะไรของมึง
เฮ้ยนี่มึงกล้าขึ้นเสียงกูเลยเหรอ
เออทำไมอ่ะ
ค่อยๆคุยกันดิ
เบื่อว่ะแม่ง
เบื่อก็เลิกไปดิ
เออเลิกก็เลิก
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
เอ็กนนท์
ครับ
ครับ
ไปกับกู
ได้ครับพี่
ครับพี่ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
ผมไม่อยู่หรอกอาจารย์ผมเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองได้
อ้าว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มีใคร อธิบายได้บ้างเนี่ย มัน ปุบปับมากเลยแล้ว หายไป3 คนเลยนะ
พี่ เราก็อยู่ด้วยกันเราต้องถามเนี่ยเจ้าตัวเองอะ
เดี๋ยว มานี่เร็ว ไปคุยบอกพวกผู้หญิงก็ไปคุยกับแตนไป
ได้สิ อ่ะสาวๆมานี่สาวๆมานี่มานี่แตนมานี่ มาคุย
เฮ้ย ลูกเบล รอป้าก่อนนะ ว่าแต่ ตอนนี้กี่นาทีแล้ววะ เลยมา3 นาทีละโอเคไป
ไหวไหมเนี่ย โอ้ แตนใจเย็นๆก่อนไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวทิ้งเราไป
ไม่ ว่าเธอมีปัญหากันว่าเธอได้คุยกันดีๆหรือยัง
ก็ยังคุยแล้วเขาไม่เข้าใจเรา
แล้วทำไมแตนต้องมาร้องไห้เพราะอะไรแบบนี้ด้วย
ก็อยู่ดีพี่แกเขาก็ถามว่าเราคุยกับพี่เดียวเขาแล้วเราพูดความจริงไปพี่เขาก็ไม่เชื่อเขาก็มาด่าอะไรเราก็ไม่รู้อ่ะ
เขาแค่อาจจะอารมณ์ไม่ดีอยู่ก็ได้พี่ เขาเลยพูดแบบนั้นออกไป ไม่เป็นไรนะ
เขาแค่เข้าใจผิดแหละ
ก็แค่คุยกันทำไมเข้าใจกันยาก
ก็เพราะว่าในมุมมองของแฟนอะแฟนใหม่กับแฟนเก่ามันไม่ถูกกันไง
ผู้ชายมันแย่
<laughs> พี่
จาน
อะไร
ไป
โอ้อาจารย์ถอยอาจารย์ถอยอะไรอาจารย์พวกผู้ชายมันแย่แล้ว
เหมารวมหมดเลยอ่ะ
ไป
มาให้หมดนี่ทั้งสี่คนอ่ะ
ใจเย็นๆนะพี่แตน
มันต้องมาอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ด้วยอะ
เขาคงเครียดแหละพี่ มันมีเรื่องหลายอย่างไง
เขาอาจจะไม่ทันคิดก็ได้
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวอาจารย์เอาแมวไปให้เลี้ยงอาจารย์เลี้ยงแมวอยู่2 ตัวนะครับไปเลี้ยงตัวนึง
ยังไม่ติดเชื้อใช่ไหมอาจารย์
มันติดเชื้อแล้วคน
เอามากินได้ปะ
ไม่ได้
เอ้ยถึงสักที
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
มันจะปลอดภัยเหรอวะพี่
ปลอดภัยอยู่แล้วรู้ป่ะเนี่ยว่าที่ตรงเนี้ยพวกพี่ทีมเคยอยู่
โอ้
แต่มันดูไม่ค่อยน่าจะอยู่ได้เลยนะ
สภาพมัน
ก็อยู่ได้แหละก็มันมีคนเคยอยู่นี่
แล้วพี่ซอสจะไม่ไป ไม่คิดจะกลับไปง้อสักนิดเลยอยู่เยอะ
ทำไมต้องงอวะพวกนั้นมาไว้ใจไม่ได้อยู่แล้ว
เอ้ยทำไมพี่คิดอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหแต่ละคนโอ้แบบแฟนเก่าเงี้ยแบบอาจารย์อย่างเงี้ยไอเด็กขี้งอแงเงี้ยโอ้โหรอบก่อนก็แทบจะเป็นจะตายเนี่ยการตามเนี่ยจะต้องมารับผิดชอบในเรื่องที่ไม่ควรรับผิดชอบเนี่ย
แต่เขาหวังดีกับพี่ตลอดนะ
เขาให้ที่อยู่ที่นอนที่กินอาหารอะไรเขาก็ให้เราหมดนะ
ก็จริงแต่เราก็หาได้ไหม
ใช่ไงพี่เราก็หาได้แต่เขาให้ทุกอย่างเลยนะเว้ย
เราก็ไม่รู้อยู่เขาจะโดนเขาเฉ่งเมื่อไหร่ไว้ใจไม่ได้
แต่เขาก็ไม่ได้เฉ่งเราเลยนะมีแต่พี่ที่มีปัญหาเขาแต่ผมก็เอาเถอะ
ตอนแรกก็ไม่มีปัญหานะแต่พอผ่านไปมันหนักขึ้นว่ะ
ผมว่าอยู่เยอะน่าจะดีกว่านะพี่ผมว่าเราอยู่กันแค่3 คนมันไม่น่าจะ work เท่าไหร่
และแถมอาวุธผมก็อยู่กับพวกเขาด้วย
ไม่เป็นไรพกมาเนี่ยไม่เป็นไร
อันเดียวเลยเนี่ยนะ
ก็ดีกว่าไม่มีอ่ะ
โห
ผมว่าพี่ลองกลับไปง้อเขาสักนิดไหม
ให้ตายก็ไม่อ่ะจะกลับไปทำไมวะ
มันผมว่าอยู่เยอะๆก็ดีเหมือนกันอีกอย่างคนใจดีอย่างนั้นผมว่าอาจจะหาไม่ได้อีกแล้วก็ได้นะ
ก็จริงนะ
จะรู้ได้ไงว่าเขาจะไว้ใจแล้วเขาจะใจดีกับเราตลอด
อย่างน้อยเขาก็เคยให้ที่พักอาศัยกับเรานะพี่
โอ้ยเคยก็ใช่แต่อย่าลืมสิว่าที่ที่เราพาไปล่าสุดอะใครหาก็เรา
มันก็ใช่พี่แต่ อันนี้คือพวกเขาให้ทั้งอาหารให้ทั้ง ที่อยู่แล้วก็คืออยู่กันอย่างอบอุ่นนะพี่ไม่ใช่ว่ามันจะมาอยู่แยกเหมือนเดิมอ่ะ
อีกอย่างตอนนี้ปื้มก็ ไปแล้วด้วยอะเรา มีกันอยู่แค่นี้แล้วอ่ะ
มันไม่ตายหรอกถ้าเราไม่ไปหาข้างบนน่ะถ้าเราอยู่เฉยๆอ่ะ
ผมก็บอกพี่แล้วว่าให้ช่วยมันก่อนพี่ก็ไม่ช่วยแต่ มันก็ไม่ทันแล้วอ่ะมันก็
มันช่วยไม่ได้ ใจในใจคืออยากจะช่วยใจจะขาดแต่มันทำไม่ได้ไงมันไม่ใช่โดนเด็กที่ไหนไม่รู้มาลุมต่อย
โอเคผมเข้าใจพี่แล้วงั้นเอาเป็นว่า ถ้าพี่ตัดสินใจแล้วอ่ะพวกผมก็พร้อมที่จะร่วมเดินทางไปกับพี่แล้วกัน
เออ คืออยู่กับตายตอนเนี้ยก็ไม่ต่างกันหรอกดูสภาพตอนนี้สิ โอ้ย
ผมเชื่อมั่นพี่นะเพราะงั้น ผมขอฝากชีวิตผมกับเอ็กไว้ที่พี่นะ
เออนั่นแหละในโรงเรียนเนี้ยก็มีแค่พวกแกสองคนที่ไว้ใจได้
โอเคพี่
มีใครกินเนื้อหมูไหมอิ่มแล้วอ่ะ
ไม่อะพี่หนูอิ่ม อิ่มมาก
เหรอ
อืมอีกคนก็กินอย่างเดียวเลย
วันนี้
กินแบบช้ำใจอ่ะ
มีเราและนา
คนนี้ก็อารมณ์ดีจังเลยร้องเพลง
อาจารย์เอาเรามีไว้ก่อน
พี่มีแต่เรามีแต่คนเป็นไบโพล่าเหรอพี่ในเนี้ย
ไม่รู้ทำไมเออทำไม
สติไม่เต็มสักคน <laughs> ปรับอารมณ์กันอย่างไวอ่ะ
นี่กำลังอึนอยู่เลยเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใครเรียกออมหรือเปล่า
ปึ๊บปั๊บมากใครเรียกออม
ฮะ พี่ออม
ว่าไง
หนูปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องปวดยังไงอ่ะ
มันแบบ เหมือนไม่รู้ว่าเผลอไปกินอะไรมาหรือเปล่า
ประจำเดือนหรือเปล่า
ไม่ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ได้กินมันก็กินเด็กเขาที่อาจารย์ทำนี่หว่า
ใช่ อาจารย์หมดอายุป่ะเนี่ยแต่พวกเรากินก็ไม่เห็นมีไม่เป็นอะไรเลยนะ
ใช่
หรือเป็นเพราะน้ำหรือเปล่า
น้ำหมอ
โมหนูไปกินอะไรผิดสำแดงมาลูก
น่าจะอะไรสักอย่างนี่แหละหมดอายุที่โมเข้าไปโมกินอะไรเข้าไป
ก็มีขนมปังกับเนื้อที่อาจารย์ให้ทั้งนั้นแหละ
แล้วคนอื่นที่กินนะ
ชิบหายแล้วแสดงว่ามันจะต้อง ท้องเสียกันหมดแน่เลย
ปกตินะ
แล้วห้องน้ำอยู่ข้างล่างเพราะงั้นเราจะหายาดักก่อนไหมเพราะมันมีห้องพยาบาลนี่ใช่ไหมโรงเรียนเรา
ใช่ใช่ใช่ มันมีทุกโรงเรียนอยู่แล้ว
ไปไหม
เดี๋ยวก็หายพี่
รอ
ให้พี่ดิมเขาไปดีกว่าโมเดี๋ยวอาการมันจะหนักอ่ะ
ใช่
หนูไปด้วยนะพี่ดิม
ฮะ
เข้าโรงพยาบาลอ่ะ
อะไรนะ
ขอไปด้วย
ฮะ
ขอไปห้องพยาบาลด้วย
พูดดังๆได้ไหมกลัวใครเนี่ยมันมีกันอยู่แค่นี้น่ะ
หนูบอกว่าหนูขอไปห้องพยาบาลด้วย
แค่นั้นแหละ
ผมไปด้วยพี่
อ่ะงั้นเอาแค่2คนพอนะ คือออมกับที
น่าจะไปกันแค่นั้นอ่ะ
น่าจะดีสุดแล้วอาจารย์เพราะว่ามันเหลือกันแค่นี้แล้วอาจารย์ แล้วก็จะได้มีผู้ชายดูผู้หญิงด้วยก็คืออาจารย์กับแทนใช่เพราะเหลือกันแค่นี้แล้ว
ได้
ไป2คน
ไป
มา
ระวังตัวด้วยนะ
ขอให้อยู่รอดปลอดภัย
ครับอาเจิง
บายบาย
บายบายแทน
ครับพี่
ไปห้องพยาบาลมันไม่ได้อยู่อาคารนี้นี่หว่าเอ้ย นั่นปะนั่นอ่ะ มันอยู่อีกตึกหนึ่งอ่ะ
ใช่พี่มันอยู่ชั้นล่างเลยฮะ
เฮ้ย ออมอยู่ตรงกลางนะ เอ้าอยู่นี่นี่หว่าโอเคถูกแล้วถูกแล้ว เอ้ยแต่เราต้องลงอีกชั้นหนึ่งนี่หว่า
มันมีทางลงมาพี่ฝั่งนั้นอะ
มีนั่นไงไปเลยปะ มาตามมา
ระวังนะพี่
เอ้ยระวังดิ
โอ้ย
ต้องเข้าทางโรงอาหาร มา ตรงไปเลี้ยวซ้ายก็ถึงเลย
โอเคพี่
โอ้ มาเลยพุทธสวัสดิ์จะฆ่าหมดทุกตัวเลย มา มา อืมอืม อืมอืมอืม อืม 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 เออหมดสักที โรงเรียนเหรอน่าจะมีคนอยู่ไปละ
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บแต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมาแค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนละทม